ยังมีคำถามของ คุณหมอเอี้ยง เรียนถามปัญหาต้นเดือนเมษายน 67 ครับ การศึกษาเรื่องปัจจัย 24 ที่เอามา ลงในปฏิจจสมุปบาทแต่ละห่วงนั้นล้วนแต่เป็นสิ่งที่ถูกรู้โดย 4445578 ทั้งนั้น การรู้เหล่านั้นเพื่อให้แยกละเอียดถึงความไม่มีตัวใช่หรือไม่ครับสรุปที่ศึกษากันก็จบลงที่ทุกอย่างเป็นธรรมะเท่านั้นหรือไม่ เรียนท่านอาจารย์อธิบายอุปนิสยปัจจัยว่าแตกออกไปเป็นปัจจัยย่อยๆอีกและสำคัญอย่างไรเอาไปปฏิบัติในชีวิตจริงได้อย่างไรกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์อย่างสูงครับนี่คุณหมอเอี้ยงได้ถามนะครับ ก็ตามสไตล์คุณหมอเอี้ยงที่ทุกท่านก็รู้กันมานานแล้ว ก็คำถามก็จะซับซ้อนแต่ว่าคำถามนี้จริงๆไม่ได้มีอะไรมากเขาเขียนให้มันซับซ้อนเฉยๆนะ ไม่ได้เป็นคำถามเขียนเกริ่นแบบให้เราตกใจอะไรประมาณนี้ มีอะไรบ้างเดี๋ยวนะ การศึกษาเรื่องปัจจัย 24 ที่เอามาลงในปฏิจจะแต่ละข้อห่วงนั้นล้วนเป็นสิ่งที่ถูกรู้โดย 4445578 อันนี้คือโพธิปักขิยธรรม 37 ทั้งนั้นการรู้เหล่านั้นเพื่อให้แยกละเอียดถึงความไม่มีตัวใช่หรือไม่ครับจริงๆก็คือคำถามหลักก็คืออันสุดท้ายนั่นแหละอันอื่นๆนี่เขียนเกริ่นอารัมภบทเฉยๆ อารัมภบทก็คือบางท่านอ่านโอ้โหต้องเรียนปัจจัย 24 งงนะ ต้องเอามาลงในปฏิจจะเอ้างงอีกอย่างเช่นอวิชชาปัจจยาสังขาราคำว่าปัจจยาเนี่ยต้องไปวิเคราะห์ว่าคือปัจจัยอะไรในปัจจัย 24 เช่นอวิชชาเป็นปัจจัยสังขารทั้งหลายย่อมมีอวิชชาเป็นปัจจัยแก่สังขารด้วยปัจจัยเท่าไหร่อะไรบ้างเป็นอย่างไรโอ้โหต้องวิเคราะห์อะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าจริงๆคุณหมอเอี้ยงไม่ได้ถามตรงนี้หรอกเขียนมาให้ตกใจไปงั้นนะ อันนี้ เขียนว่าล้วนถูกรู้เป็นสิ่งถูกรู้ด้วยองค์มรรคใช่ไหมถูกแล้ว เพราะว่าธรรมะในชั้นระดับปฏิจจสมุปบาทนี้ต้องรู้ด้วยปัญญาชั้นสูงที่จะแทงตลอดในอริยสัจว่ามีแต่ทุกข์เท่านั้นเมื่อเกิดย่อมเกิดมีแต่ทุกข์เท่านั้นเมื่อดับย่อมดับนะตามกระบวนธรรมฉะนั้นจะเห็นพวกนี้ได้จะต้องใช้ปัญญาที่เกิดจากกลุ่มของมรรคก็คือพวกโพธิปักขิยธรรมก็คือนักวิปัสสนาที่ปฏิบัติและศีลดีสมาธิดีปัญญาคมเนี่ยจะมองเห็นนะอันนี้นะครับนะก็ตอบว่าล้วนเป็นสิ่งที่ถูกรู้โดย 4445578 ทั้งนั้นการรู้เหล่านั้นเพื่อให้แยกละเอียดถึงความไม่มีตัวใช่หรือไม่ครับถูกต้องแล้วต้องรู้ด้วย โพธิปักขิยธรรมเริ่มต้นจากการปฏิบัติวิปัสสนาอย่างถูกต้องมีองค์มรรคต่างๆเพิ่มเข้ามาปัญญาคมก็จะรู้ที่รู้นี้ก็เพื่อจะให้รู้ชัดถึงความไม่มีตัวจริงๆอย่างนี้อย่าไปพูดว่าไม่มีตัวเฉยๆบอกแล้วใช่ไหมเมื่อกี้แต่ถ้าเราพูดในแบบเป็นที่เข้าใจกันมันก็ได้อยู่นะแต่คำว่าหมายถึงว่าไม่มีตัวนี่หมายถึงไม่มีตัวตนจริงๆไม่มีอัตตาจริงๆนะอย่างนี้อัตตาในความรู้สึกของปุถุชนที่ว่ามีตัวเราเที่ยงแท้อยู่หนึ่งตัวเป็นผู้มีอำนาจเป็นผู้ดื่มเป็นผู้กินเป็นผู้เสพเสวยหรือเป็นผู้ไปเกิดที่นั่นที่นี่แบบนี้ไม่มีนะอย่างนี้อัตตาจริงๆไม่มีนะอย่างนี้นะครับนี่ การรู้สิ่งเหล่านี้แยกให้ละเอียดก็เพื่อเข้าใจสิ่งเหล่านี้เพราะว่าเมื่อเราเข้าใจ กระบวนธรรมที่เป็นไปตามเงื่อนไขปัจจัยนี้เราจะรู้จักสิ่งต่างๆมันเกิดจากเงื่อนไขก็คือโลกะสมุทยะเนี่ยโลกหรือสภาวธรรมทั้งหลายมันเกิดจากเงื่อนไขมีเงื่อนไขมันก็เกิดเห็นไหมมีเงื่อนไขเกิดเนี่ย ความ ไม่มีมันก็จะหายไปเพราะว่ามันมีเหตุมันก็เกิดและเหตุมันก็ เป็นไปตามปัจจัย24เนี่ยเชื่อมโยงกันอยู่นะครับพอหมดเหตุมันก็หายไปมันก็ดับไปอันนี้เราก็จะเข้าใจเรื่องความไม่มีตัวตนอย่างชัดเจนได้ดี สรุปที่ศึกษากันก็จบลงที่ทุกอย่างเป็นธรรมะเท่านั้นหรือไม่อันนี้ก็แล้วแต่ความหมายของคำว่าธรรมะที่เราเอาไปใช้นะครับธรรมะมันมีความหมายเยอะนะธรรมะเนี่ยความหมายเยอะเหลือเกินนะเธอเป็นคนมีธรรมะอย่างนี้หมายความว่าไง เธอเป็นคนมีธรรมะเธอธรรมะธรรมโมนะเนี่ย หมายถึงว่าเราเป็นคนมีคุณธรรม ธรรมะในที่นี้หมายถึงคุณธรรมเช่นอาจจะเป็นเธอธรรมะธรรมโมนะนี่หมายถึงคนมีศีล อาจจะหมายถึงอะไรมีเมตตาโอ้เธอนี่ธรรมะธรรมโมเหลือเกินให้ยืมเงินขอยืมเงินเมื่อไหร่ก็ให้ตลอดเลยดีเหลือเกินธรรมะธรรมโมแบบนี้ชักจะเครียดเลยเครียดง่ายๆนะไอ้ธรรมะแบบนี้ถ้าเขาพูดแบบนี้ไม่ได้หมายถึงมีธรรมะอะไรมากมายหรอกหมายถึงมีคุณธรรมอาจจะมี ศีลมีเมตตามีกรุณาหรืออื่นๆนะฉะนั้นคำว่าธรรมะเนี่ยมันความหมายมันเยอะ นะครับเหมือนพวกเรามาเรียนธรรมะเนี่ยเห็นไหมเราเรียนธรรมะกัน คำว่าเราเรียนธรรมะกันหมายถึงเรียนคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยธรรมะหมายถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าที่พระองค์แสดงไว้เห็นไหมแบบนี้เรียกว่าเรียนธรรมะนะฉะนั้นคำว่าธรรมะมีความหมายเยอะนะครับที่คุณหมอเอี้ยงได้เขียนมาถาม สรุปที่ศึกษากันก็จบลงที่ทุกอย่างเป็นธรรมะเท่านั้นหรือไม่นะก็ถูกแล้วในความหมายที่ว่าธรรมะก็คือสภาวะที่ เป็นอย่างนั้นของมันปราศจากสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาอย่างจริงๆจังๆเป็นของที่เป็นนิสสัตตนิชีวะเป็นสภาวะที่มันเป็นอย่างนั้นนะอย่างนี้นะครับถ้าแบบนี้ก็โอเคนะ ทีนี้ยังขอให้อาจารย์ได้อธิบายอุปนิสยปัจจัยว่าแตกออกเป็นปัจจัยย่อยๆอีก และสำคัญอย่างไรเอาไปปฏิบัติในชีวิตจริงได้อย่างไรกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์อย่างสูงครับนะตรงนี้ก็เป็นคำถามอีกชุดหนึ่งที่ขอให้อธิบาย หนึ่งในปัจจัย 24เนี่ยก็คืออุปนิสยปัจจัยก็คือปัจจัยที่เป็นที่อาศัยที่มีกำลังเนื่องจากว่าอุปนิสยปัจจัยเนี่ยก็จะเป็นปัจจัยประเภทที่เป็นแผนกกองหนุนหรือเป็นอัธยาศัย อุปนิสัยอะไรต่างๆพวกนี้ถ้ามีอุปนิสัยทางใดทางหนึ่งเนี่ยอุปนิสัยอันนี้ก็จะดัน ให้เราเข้าล็อกเข้าสู่หนทางเข้าสู่ จุดหมายที่ถูกต้องเช่นถ้าเรามีอัธยาศัยไปทางนิพพาน แล้วก็ทำอัธยาศัยมาเป็นแสนชาติแล้วยังไงเราก็ถึง นะอย่างนี้หรือว่าเรายังไม่ถึงแสนชาติหรือยังไม่ค่อยเข้าตอนนี้เราก็จ้องนิพพานไว้เป็นเป้าล็อกไว้ทีนี้ พอเราเชื่อพระพุทธเจ้าเสร็จอะไรที่เป็นเหตุเงื่อนไขที่จะทำให้ถึงนิพพานบ้างเอาให้ทานเราก็ให้ทานไปนิพพานปัจจโยโหตุไปเรียนธรรมะก็เรียนไปนิพพานปัจจโยโหตุไปสวดมนต์ นะ
แสนชาติหรือแสน
อ้าวแล้วแต่ไง นะแล้วแต่ว่าจะ มีปรากฏชื่อไหมนะถ้าจะเอาปรากฏชื่อก็ต้องเป็นกับๆหน่อยแหละนะก็แล้วแต่เราอันนี้แล้วแต่เรานะ อยากเอาชื่อด้วยใช่ไหม ก็เอาชื่อก็แบบเอตทัคคะไงเอตทัคคะเนี่ยได้ชื่อมาจนผ่านไป 2,000 กว่าปีเรายังเรียนเรื่องท่านอยู่เลยเนี่ยท่านเหล่านั้นมีชื่อท่านที่ไม่มีชื่อก็มีเยอะแยะนี่เราจะเอาแบบไหนล่ะก็อยู่ที่เราไง อันนี้ก็ว่ากันไปนะครับ <laughs> ก็เป็นสิทธิ์ส่วนบุคคลไงสิทธิ์ส่วนบุคคลนี่พูดไม่ได้ สิทธิ์ส่วนบุคคลเนี่ยโอ้ดิฉันขอสักกี่กับเอาก็ได้ถ้าจะขอนะ ก็ขอแต่ขอกับผมไม่ได้นะต้องขอกับพระพุทธเจ้าเดี๋ยวท่านจะบอกว่าได้ตอนไหนอีกทีหนึ่งนะฉะนั้นแม้แต่ไปขอเอตทัคคะเนี่ยต้องไปขอกับพระพุทธเจ้านะตอนนี้ถ้าจะเป็นเอตทัคคะตอนนี้ยังไม่ได้ต้องสร้างอุปนิสัยก่อน ต้องสร้างอุปนิสัยแล้วรอพระพุทธเจ้าองค์หน้า แล้วก็ไปขอกับท่าน นะไปทำบุญใหญ่เสร็จแล้วก็ขอว่าโอ้ข้าพระองค์เนี่ยอยากเป็นอย่างองค์นั้นอะไรก็ว่าไปนะเดี๋ยวพระพุทธเจ้าท่านก็บอกว่าได้ตอนไหนเดี๋ยวจะบอกให้นะอันนี้ก็คือ อัธยาศัยหรืออุปนิสัย
มีที่ไม่ได้ไหมเขาถาม
ฮะ
บอกไม่ได้ก็ไม่พยากรณ์
ก็ที่ไม่ได้ก็ไม่พยากรณ์ไง
ไม่พูดเลย
ก็ไม่พูดไง ก็ไม่พูดก็ไม่อยู่ในหนังสือไง พวกไม่อยู่ในหนังสือก็เยอะแยะไปเขาบรรลุที่ไม่อยู่ในหนังสือเยอะแยะไปไง ก็บรรลุแล้วก็แล้วไป ก็เยอะแยะไป บางทีก็อยู่ในจำนวนที่เขาใส่เอาไว้อย่างเช่นอ้าวก็บรรลุไป500อยู่ในกลุ่มนั้นหรือบางทีก็บรรลุไปแสนโกฏก็อยู่ในจำนวนนั้นบรรลุไปเท่านั้นบรรลุไปเท่านี้ ก็ใส่แต่อยู่ในจำนวนนะแอบเขาอยู่ไง อย่างนี้ทำนองนี้อันนี้ก็คือไม่ปรากฏชื่อแอบอยู่ ก็อยู่ที่เราไงเรามีสิทธิ์ใช่ไหมล่ะมันก็เป็นสิทธิส่วนบุคคล ก็เรียกว่าตามอัธยาศัยอุปนิสัย ฉะนั้นจะเป็นอะไรเนี่ยเขาจะเป็นตามอุปนิสัยนะ ด้วยเหตุนี้คุณหมอเอี้ยงก็เลยได้ ให้ อาจารย์ ได้อธิบาย อุปนิสยปัจจัยให้สักหน่อยหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับแต่อุปนิสยปัจจัยที่เราพูดในแง่นี้ส่วนใหญ่เราจะพูดในลักษณะที่มันเป็น อุปนิสยปัจจัยชนิดที่กว้างขวางและใหญ่ที่สุดหรือว่าพูดแบบไหนก็ถูกนะก็คือพวกปกตูปนิสยปัจจัยปกตูปนิสยปัจจัยก็คืออะไรก่อนๆทั้งหมดนั่นแหละ จิตเจตสิกรูปทั้งหมดก่อนๆเป็นปัจจัยให้กับจิตเจตสิกรูป หลังๆเนี่ยเป็นปัจจัยให้กับจิตเจตสิกไม่ใช่รูปจิตเจตสิกหลังๆอะไรก่อนๆทั้งหมดที่เราทำนะ ไม่ว่าจะเป็น จิตเจตสิกบุญกุศลต่างๆในอดีตทั้งหมดเลยตั้งแต่ชาติไหนก็ไม่รู้ตั้งแต่ชาติที่เราเริ่มทำทานรักษาศีลตั้งแต่เริ่มฟังธรรมมา นิสัยไล่มาเรื่อย นะอะไรที่เกี่ยวเนื่องกับทางธรรมะเนี่ย ที่เราทำไม่รู้ว่าเริ่มตรงไหนนะก็ต้องไปถามนะพระพุทธเจ้านั่นแหละถึงจะข้าพระองค์เริ่มชาติไหนเนี่ย <laughs> ก็ต้องย้อนกลับไปเริ่มชาติไหนก็ไม่รู้ที่จะไปเจอพระพุทธเจ้าหรือเจอพระอรหันต์รูปใดรูปหนึ่งหรือเจอพระปัจเจกรูปใดรูปหนึ่งแล้วเลื่อมใสท่านเนี่ยจะได้ใส่บาตรสักหนึ่งทัพพีหรืออื่นๆแล้วแต่ก็เริ่มจากนั้นมาแล้วก็ค่อยๆเติมมาเรื่อยเติมมาเรื่อยนะก็พวกบุญกุศลมีการให้ทานเป็นต้นคุณงามความดีที่ทำนะแล้วก็ส่วนต่างๆผสมกันเข้ามาเรื่อยๆ จนมาถึงปัจจุบันเกิด จิตเจตสิกปัจจุบันเนี่ยที่เรามาสนใจธรรมะเนี่ยบางท่านก็โอ้สนใจปฏิบัติชั้นสูงเลยบางท่านก็สนใจได้เท่านี้อะไรประมาณนี้ก็เป็นลักษณะของปกตูปนิสยปัจจัยเป็นปัจจัยที่กว้างขวางที่สุดและอธิบายยังไงก็ถูกปกตูปนิสยปัจจัยเนี่ย ดังนั้นเวลาเราพูดถึงอุปนิสยปัจจัยเรามักจะพูดถึงอันนี้ แต่ว่าอุปนิสยปัจจัยมีหลายอันนะ คุณหมอเอี้ยงอยากให้แยกให้หน่อย มันจะมีอยู่3อันหลักๆนะจริงๆมีเยอะกว่านี้แต่ว่าเราแค่เท่านี้ก็เยอะแล้วแหละว่าไปแล้วนะท่านใดสนใจก็ไปเรียนเรื่องปัจจัย24นะครับมันก็จะเหนื่อยเลย นะอันที่หนึ่งก็คืออารัมมณูปนิสยปัจจัยนะ ก็คืออุปนิสยปัจจัยประเภทที่มันเป็นอารมณ์ที่เป็นที่อาศัยที่มีกำลัง ก็คืออารมณ์ฝ่ายที่มันดีๆหรือว่ามันดึงดูดจิตใจที่ต่อเนื่องยาวนานก็คือพวกรูปที่มันเป็น รูปที่เรียกว่าเป็นรูปหลักของมันนะรูปมี28ใช่ไหมรูปหลักก็จะมี18รูปนั่นแหละนะแล้วก็พวกจิตพวกเจตสิกประเภทที่มันดึงดูดจิตได้นะพวกจิตพวกเจตสิกที่มันดึงดูดจิตไม่ได้ก็จิตประเภทที่เราไม่ชอบพวกมันดึงดูดไม่ได้พวกนั้นมันเป็น อารมณูปนิสยไม่ได้ก็พวกโทสะนี่เราไม่ชอบ ไม่พอใจมัน โมหะเนี่ยเราก็ไม่ชอบมันหลง ทุกทางกายพวกนี้เราก็ไม่ชอบนะส่วนอารมณ์อื่นๆนะ เราก็ติดข้องหรือว่าดึงดูดได้ดึงดูดพวกที่เป็น โลภะก็ได้อย่างพวกเราน่าจะดึงดูดมาทางธรรมะเนาะ ดึงดูดมาก็เป็นอารมณ์ฝ่ายดีบุญกุศลต่างๆนะครับ อันนี้อารมณ์ฝ่ายดีนี่เขาเรียกว่า อารมณูปนิสยปัจจัยอารมณ์ที่ดึงดูดมีกำลังแต่ว่าอารมณ์เหล่านี้ อารมณ์ไม่ดีก็ได้อารมณ์ไม่ดีก็ได้แต่ว่าเป็นอารมณ์ฝ่ายดึงดูดได้
ที่ดึงดูดจิต
ใช่ใช่สิ่งที่ไม่ดึงดูดเนี่ยก็จะมีพวกที่เราไม่ชอบ โทสะเนี่ยเราไม่ชอบ
หมายถึงว่าเราผลักไส
เราผลักไสเราไม่ชอบบางท่านบอกว่าเอ๊ะเราไม่ชอบทำไมโทสะอยู่นานแท้ ที่ว่าโทสะอยู่นานไม่ใช่เราชอบโทสะนะ เราชอบของที่ดึงดูดใจก็คือของสวย แต่พอเราชอบของสวยแล้วมันเจอของไม่สวยเราเลยโมโห ไอ้ที่ดึงดูดคือคนนิสัยดีแต่เราไปเจอคนนิสัยไม่ดีเราเลยโมโหมัน ที่ดึงดูดเราไว้จริงๆก็คืออันของดีในโลกของไม่ดีในโลกนี่ดึงดูดเราไม่ได้ นะฉะนั้นอารมณ์ประเภทที่มันเป็นอุปนิสยะ นะก็คือพวกอารมณูปนิสยปัจจัยได้ก็คืออารมณ์ที่มันมีกำลัง ดึงดูดจิตนะก็เป็นทั้งดีทั้งไม่ดีนั่นแหละนะ แต่ว่าถ้าไม่ดีก็เป็นฝั่งพวกโลภะหน่อย ทั้งโง่เราก็ไม่ชอบใช่ไหม นะแต่อันที่ดึงดูดจิตใจก็คืออันที่เราชอบแต่ชอบแล้วทำให้เราโง่ไง แต่เราไม่ได้ชอบโง่นะพอเข้าใจไหม เราไม่ได้ชอบโมโห โมโหดึงดูดจิตเราไม่ได้อันที่ดึงดูดจิตเราได้ก็คืออันที่เราชอบแต่พอไปเจออันฝ่ายตรงข้ามเราเลยโมโหเนี่ยมันก็เลยวน นะครับอันนี้เรียกว่าอารมณูปนิสยปัจจัย พอเข้าใจไหมครับ นะอันที่สองก็คืออนันตรูปนิสยปัจจัยอันนี้เขาแน่นอนเป็นกฎเลยอันนี้เป็นกฎของจิต นะอนันตรูปนิสยปัจจัยเขียนถูกกันบ้างไหมเนี่ย ดูตามกระดานนะตัวที่หนึ่งก็คืออารมณูปนิสยปัจจัยนะเป็นปัจจัยที่เป็นอารมณ์ที่หนักแน่นและก็มีกำลังนะก็อารมณ์ทั้งดีและไม่ดีนั่นแหละแต่ว่าไม่ดีต้องเป็นตัวที่หนักแน่นก็คือพวกอารมณ์ประเภทโลภะที่เราชอบมันหนักแน่นมันดึงดูดจิตส่วนอารมณ์กุศลมันก็ดึงดูดได้อยู่แล้วสมาธิยิ่งดูดได้ใหญ่นะก็ได้หมดเลย ยกเว้นพวกประเภทโทสะโมหะเนี่ยมันดูดจิตเราไม่ได้แต่พอดีว่าอย่างที่บอกอะนะก็เราชอบอันนึงพอเจอของไม่ชอบฝ่ายตรงข้ามเราก็เลยโมโหแต่พอชอบ พอชอบมันก็เลย หลงหลงอันที่ชอบมันก็เลยโมหะมันก็เลยมาด้วยแต่จริงๆเราไม่ได้ชอบความหลงนะไม่มีใครชอบโง่เลยมีแต่คนชอบฉลาดนะแต่ว่า โง่มาด้วย <laughs> ขอมาด้วยคนนะมันหนีไม่ออกมันเป็นกระบวนคำแห่งเหตุปัจจัยไงนะเราไม่ได้ชอบแต่มันมาด้วยเราไม่ได้ชอบโทสะนะเราชอบของที่เราชอบนั่นแหละ แต่ของที่เราชอบเนี่ยมันเดี๋ยวพอไปเจอ มันก็โทสะมาด้วยเนี่ยอย่างนี้ทำนองนี้นะครับ อันที่สองก็คืออนันตรูปนิสยปัจจัยก็คือ เป็นที่อาศัยที่มีกำลังโดยการเกิดดับต่อเนื่องกันโดยไม่มีระหว่างขั้นอันนี้เป็นกฎของจิตอยู่แล้วเป็นจิตตนิยามก็คือจิตเจตสิกที่เกิดก่อนๆเป็นปัจจัยให้จิตที่เกิดหลังๆต่อกันนะเป็นจิตดวงต่อต่อกันไปอันนี้เราต้องไปเรียนเรื่องวิธีจิตว่าอันไหนเป็นปัจจัยอันไหนเป็นปัจจุบันต่อกันต่อกันต่อกันมันต้องเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างอื่นไม่ได้มันถูกล็อกตายตัวมานะจนกว่าจะถึงจิตดวงสุดท้ายก็คือเป็นพระอรหันต์นิพพานนั่นแหละจึงจะไม่มีนอกนั้นมันจะมีต่อตลอดเลยเราหนีไม่ออกเลยด้านจิตเนี่ยมันไม่มีทางดับเลย นะเพราะว่ามันดับก็จริงแต่ว่ามัน เกิดใหม่มันมีปัจจุบันมีปัจจัยปัจจุบันปัจจัยปัจจุบันต่อไปนะตัวที่ไม่มีปัจจัยก็คือจิตดวงสุดท้าย ตัวต่อไม่มี
ไอ้คำว่าปัจจัยปัจจุบันก็คือตัวเนี้ยเกิด
นะอย่างนี้ ใช่เกิดระดับต่อเนื่องไปเรียกว่าอนันตรูปนิสยปัจจัย
ต่อเนื่อง
ต่อไปอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นตัวที่เรานิยมพูดถึงกันอยู่แล้วก็คือปกตูปนิสยปัจจัยปกตะหรือปกติปกตะแปลว่าได้กระทำไว้แล้วปกติก็คือเป็นพื้นนิสัยที่เราทำจนเป็นเคยชิน อุปนิสยปัจจัยที่อาศัยที่มีกำลังก็คือเราเคยทำเอาไว้แล้ว ในการก่อนก็คือทั้งจิตทั้งเจตสิก รูปที่เกิดก่อนๆก็เป็นอุปนิสยปัจจัยอาหารที่เรากินตั้งแต่เด็กนะความรู้ที่เราเรียนตั้งแต่เด็ก นะทัศนคติอุดมคติที่เราเรียนตั้งแต่เด็กนะก็มีผลต่อความคิดของเราในปัจจุบันอาหารที่เรากินตั้งแต่เด็กนะคือมีหมดเลยอันนี้คือกว้างที่สุดแล้วอธิบายยังไงก็ถูกอ่ะทีนี้นะ ฉะนั้นเวลาเราพูดถึงอุปนิสยปัจจัยเราก็เลยมักจะนึกถึงตัวนี้ ก็คือพูดถึงปกตูปนิสยปัจจัย จิตทั้ง89เจตสิก52รูป28ที่เกิดกันก่อนรวมทั้งความรู้อื่นๆนะสมมุติบัญญัติที่เราเรียนมาภาษาโน้นภาษานี้นะก็ทำให้เราคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ได้ในปัจจุบัน ถ้าเราไม่เรียนภาษาอังกฤษเราก็คิดภาษาอังกฤษไม่ออกนะพวกนี้ก็เป็นปกตูปนิสยะนะอากาศเย็นร้อนต่างๆนี่นะที่ทำให้เราต้องมี air condition มันร้อนเราก็เลยต้องมาเปิดรถ รวมหมดเลยทุกองค์ธรรมทั้งสมมุติด้วยบัญญัติด้วยบุคคลด้วยเสนาสนะสถานที่แห่งนี้พอมาอยู่ในสถานที่พวกเดียวกันก็ คลื้นเครงหน่อย <laughs> ถ้าไปอยู่สถานที่ที่คนไม่รู้จักก็เคร่งขรึมหน่อยอะไรประมาณนี้คือมัน เรียกว่ามันเป็นเงื่อนไขมาทั้งหมดเลยสรุปแล้วทุกอย่างก็เกิดจากเงื่อนไขนั่นแหละ แต่เงื่อนไขประเภทปกตูก็คือทุกเงื่อนไขก่อนๆทั้งหมด มาเป็น เหตุให้เกิดปัจจุบันขึ้นมานะไม่ว่าจะเป็นจิตทั้ง89เจตสิก52รูปทั้ง28ที่เกิดก่อนบัญญัติอากาศบุคคลเสนาสนะ นะอาหารที่เรากินทั้งหมดเลยในอดีตนะ ไล่มา
อดีตจัดสรรมาให้เราได้รับปัจจุบันนี้
ใช่ ที่เราคิดอย่างนี้เป็น คิดภาษาอังกฤษเป็นเพราะเราเรียนภาษาอังกฤษมาก่อนถ้าคนไม่ได้เรียนก็คิดภาษาอังกฤษไม่เป็น พูดเรื่องต่างประเทศได้พูดเรื่อง ญี่ปุ่นได้เป็นฉากๆเพราะเราเคยไปมาเห็นไหมการไปมาก่อนก็เป็นปกตูปนิสยะให้เราพูดเรื่องญี่ปุ่นได้เป็นฉากๆเลยนะก็แต่ว่าปกตูปนิสยปัจจัยเนี่ยเราเอาเฉพาะ ถ้าเป็นส่วนที่เกิดในปัจจุบันเราเอาเฉพาะจิตกับเจตสิกที่เกิดในปัจจุบันส่วนเหตุเนี่ยทั้งหมดเลยทั้งจิตทั้งเจตสิกทั้งรูปทั้งบัญญัติอากาศสิ่งของความรู้อะไรต่อมีอะไรทั้งหมดนะเป็นเหตุให้เกิดจิตและเจตสิกในปัจจุบันนะฉะนั้นว่าไปแล้วพวกเราก็เลยถูกอิทธิพล จากทุกอย่างเลยว่าไปแล้วนะมันก็เลยกว้างขวางนะครับเราก็เลยเวลาเราแก้เราก็เลยแก้เฉพาะบางอันบางอย่างโดยเฉพาะหลักๆก็คือเราไม่ต้องคิดอย่างอื่นมากพยายามอยู่ในมรรคไว้เพราะว่าอันนี้เป็นหลักอยู่แล้วส่วนอันอื่นที่พอแก้ได้แก้บุคคลได้บ้างแก้สถานที่เสนาสนะได้บ้างก็แก้ไปแต่ถ้าไม่ได้อย่างน้อยเราก็ มีศีลไว้สมาธิไว้ความรู้ไว้องค์มรรคไว้ประมาณนี้แต่ถ้าแก้ได้ก็ค่อยว่าไปนะอย่างนี้นะอย่างนี้นะครับฉะนั้น ปกตูปนิสยปัจจัยก็จะเป็นปัจจัยที่มีความกว้างขวางที่สุดนะครับนะทำให้เกิดจิตและเจตสิกในปัจจุบัน นะตัวเหตุก็ทั้งหมดเลยทั้งจิตทั้งเจตสิกทั้งรูปทั้งบัญญัติต่างๆทั้งหมดนะครับจิตเจตสิกก็ตั้งแต่อดีตมาเลยนับชาติไม่ถ้วนจนมาถึงชาตินี้ ไล่ไหลมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆฉะนั้นจิตของเรานี่ลองคิดดู นะมันไหลมาจนถึงทุกวันนี้มันจะแก้ความเห็นแก้ความคิดแก้นิสัยนี่เป็นไงครับ ยากมากเพราะแค่ชาติเดียวเนี่ยอย่างเช่นชาตินี้เราขี้เกียจมาหนึ่งชาตินี่มันก็ใช่ย่อยชาติที่แล้วเป็นไงครับ ขี้เกียจเหมือนกันชาติก่อนหน้านั้นเป็นพญานาคอีกโอ้โห นอนมาเป็นกับๆเลย <laughs> แล้วมันจะยังไงนะพระพุทธเจ้าบรรลุไปเถิดข้าพเจ้าขอนอนก่อนมันไม่ใช่ชาติเดียวนะทีนี้จะแก้มันนะอ้าวลองคิดดูสิเราก็ต้องยอมรับแล้วทีนี้เห็นไหมแต่แน่นอนมันแก้ได้แหละแต่ว่าเราก็ต้องยอมรับหลักพวกนี้ก่อนนะครับทีนี้ฝ่ายดีก็เหมือนกันนะทีนี้ฝ่ายดีอย่างเช่นคนยังไงเขาก็จะบรรลุในชาตินี้จะไปแก้เขาได้ยังไงเขาทำมาจนแบบใกล้จะบรรลุแล้วยังไงเขาต้องบรรลุถูกไหมเราจะไปบังคับเขาไม่ให้บรรลุนู่นนี่นั่นมันไม่ได้ นะฝ่ายตรงข้ามจะไปบังคับให้บรรลุก็ไม่ได้เหมือนกันจะไปบังคับไม่ให้บรรลุก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าเงื่อนไขมันล็อกมานี่อย่างนี้ทำนองนี้ นะฉะนั้น ปกตูปานิสยปัจจัยนี้ก็จะช่วยให้เราเข้าใจตัวเองและเข้าใจคนอื่นได้ดีก็คืออ้าวทำไมบางคนไม่สนใจธรรมะโอ้โหเขาไม่ได้ ไม่สนใจแค่ชาตินี้ชาติที่แล้วเขาไม่สนใจ ชาติก่อนเขาก็ไม่สนใจขนาดเจอพระพุทธรูปพระพุทธเจ้าเขายังไม่สนใจเลยเจอเราทำไมเขาจะสนใจล่ะนี่อย่างนี้เป็นต้นเราก็เข้าใจ แต่ถ้าคนเคยสนใจแล้วเนี่ยจะไม่ให้เขาสนใจก็ไม่ได้นะทีนี้เขาเคยสนใจมาจากชาติเก่าๆพอชาตินี้เขาสนใจอีก ก็อธิบายได้หมดเลยนะเรียกว่าเป็นการอธิบาย จิตและเจตสิกที่เกิดขึ้นในปัจจุบันมาจากเงื่อนไข อดีตทั้งหมดไม่ได้มาจากเงื่อนไขเดียวเงื่อนไขมันเยอะนะครับนี้เป็นความกว้างขวางของปกตูปนิสยปัจจัยนั่นเองนะครับ อันนี้นะ เอาละนะครับวันนี้ก็ไม่ได้บรรยายพระสูตรนะวันนี้นะครับบรรยายเกี่ยวกับ ตอบคำถามเนาะคำถามที่หนึ่งก็เกี่ยวกับเรื่อง สัมมาทิฏฐินะครับ เริ่มต้นจากโลกิยะสัมมาทิฏฐิ แล้วก็โลกุตระสัมมาทิฏฐิแล้วก็ขยายออกมาเป็นแบบ ให้คำจำกัดความซะมากกว่ารายละเอียดก็มีใส่เข้าไปบ้างนะถ้าไม่เข้าใจตรงไหนเดี๋ยววันหลังค่อยถามเพิ่มเติมนะแล้วก็อีกคำถามหนึ่งก็ เกี่ยวกับคำถามคุณหมอเอี้ยงที่กล่าวถึงปัจจัย24ว่าที่เรียนทั้งหมดเนี่ยนะปัจจัย24เนี่ยมันรู้ได้ด้วยองค์มรรคนั่นแหละต้องมีปัญญาชั้นสูงจึงจะรู้ กระบวนธรรมต่างๆไม่งั้นมันไม่รู้นะเพราะว่าแค่เราปฏิบัติเบื้องต้นก็แค่รู้รูปรู้นามนี่มันก็เก่งแล้วจะมารู้เป็นกระบวนการกระบวนธรรมเนี่ยโอ้โหมันยากต้องเห็นเหตุปัจจัย ปัญญาต้องเยอะนะปัญญาจะเยอะก็ต้องอาศัย การปฏิบัติโพธิปักขิยธรรมเจริญศีลสมาธิปัญญาธรรมสมถวิปัสสนาจึงจะแทงตลอดได้นะแล้วก็ได้ให้อธิบายอุปนิสยปัจจัยนะตัวหลักของอุปนิสยปัจจัยที่อธิบายแบบกว้างขวางโดยมากก็จะเป็นปกตูปนิสยปัจจัยนะก็คือ เหตุปัจจัยไม่ว่าจะเป็นจิตเป็นเจตสิกรูปนะในอดีตทั้งหมดนะรวมทั้งสมมุติบัญญัติต่างๆอาหารอากาศเป็นเหตุปัจจัยให้เกิดจิตในปัจจุบันแค่อากาศเนี่ยก็ทำให้เกิด หงุดหงิดได้นะบางคนก็หงุดหงิดง่ายเอ๊ะวันนี้เธอทำไมหงุดหงิดง่ายอากาศมันร้อน ยังมากับเขาด้วยนะอย่างนี้ทำนองนี้ เป็นไปได้หมดทุกอย่างเลยนะก็เรียกว่าเข้าหมดแหละปกตูปนิสยปัจจัยเนี่ยจิตเจตสิกที่เกิดในปัจจุบันกุศลอกุศลเนี่ยไปเจอพระพุทธรูปก็โอ้กุศลเกิดนะก็ นะ อย่างนี้นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเขาแยกเป็นอีกหลายอันอารมณูปนิสยปัจจัยอนันตรูปนิสยปัจจัยแล้วก็ปกตูปนิสยปัจจัยผมพูดให้ฟังคร่าวๆนะครับ เอาละบรรยายวันนี้ก็พอสมควรแก่เวลาเท่านี้นะครับอนุโมทนาทุกท่านครับ
ข้าพเจ้า